คำสอนช่วงหนึ่งจากหนังสือประวัติสมเด็จองค์ปฐมและอานิสงส์ของทาน หน้าที่ 71 โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ รู้ไหม ถ้าคนที่เรารักตายไป เราจะช่วยเขาได้อย่างไร ให้แน่ใจว่าเขาไปสวรรค์จริงๆ พระยายมเองมีคำตอบ พระยายมบอกว่า คนที่ท่านจะช่วยได้ ต้องเป็นคนที่ผ่านสำนักท่านเท่านั้น เวลาออกพรรษา ท่านหยุดนรกกาล3 วัน คนตายที่รออยู่จะมีอิสระ แต่ถึงเวลาสอบสวน พวกเขาต้องกลับมาเอง เพราะกฎของกรรมบังคับ แล้วญาติพี่น้องจะช่วยได้ยังไง พระยายมบอกว่า ถ้าญาติฉลาดได้รับทุกคน ญาติฉลาดคือทำบุญแล้วอุทิศให้คนเดียว ออกชื่อชัดเจน อย่าอุทิศให้คนอื่นปนกัน ทำที่เขตบุญดี เช่นสังฆทาน และเนื้อนาบุญดี ระวังทำบุญกับพระทุศีล ผลบุญจะมาก สูตรเด็ดจากพญายม ถ้าไม่มั่นใจว่าคนตายจะได้รับบุญหรือไม่ ให้พูดแบบนี้หลังทำบุญว่า ถ้าบุคคลนี้ยังไม่มีโอกาสโมทนา ขอให้พระยายมเป็นพยานด้วย ถ้าพบเธอเมื่อใด ขอให้บอกเธอโมทนาเมื่อนั้น พระยายมบอกว่าเพียงแค่นี้ ท่านจะบอกคนตายให้โมทนาทันที ไม่ต้องสอบสวน ไปสวรรค์เลย นี่เป็นคำที่บันทึกจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ